สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่หลังอ่าน Podcast Podcast ที่จะมารีวิวหนังสือควรอ่านก่อนอายุ สามสิบ ทั้ง หนึ่งร้อย เล่ม เราจะเลือกหนังสือที่น่าสนใจมารีวิวให้ฟังกันเป็นประจำนะคะ อี พี นี้ก็จะมารีวิวหนังสือเรื่อง ความสำเร็จไม่ได้เสร็จในวันเดียว เป็นผู้เขียนคือคุณโชทาโร่คุชิจากสำนักพิมพ์ช็อตคัทค่ะ หนังสือเนี่ยไม่หนานะคะ จำนวนแค่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หน้า บางๆ ชิวๆอ่านกันได้เรื่อยๆค่ะ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในหนังสือเล่มนี้คือประวัติประสบการณ์ของผู้เขียนนะคะ เพราะว่าเนื้อหาในหนังสือล้วนเขียนอิงมาจากประสบการณ์โดยตรงของเขาทั้งสิ้นเลย คนเขียนเนี่ยเป็นหนุ่มญี่ปุ่นอายุ สามสิบ ปี เขาผ่านชีวิตมาอย่างโชคโชนเลยค่ะ แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจหลายอย่าง เพราะว่าผู้เขียนเนี่ยมีความคิดที่แปลกแหวกแนว มีความแตกต่าง ใช้ชีวิตนอกกรอบ แล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตในแบบของตัวเองนะคะ จุดที่น่าสนใจของผู้เขียนนะคะ ก็คือเขาเนี่ยเคยลาออกจากโรงเรียนมัธยมชื่อดัง ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยพยายามสอบเข้าไปแทบตาย แต่สุดท้ายก็ลาออกค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ตอนช่วงสมัยเรียนที่อเมริกานะคะ ผู้เขียนก็ลาออกจากมหาลัยกลางคันเลย เพราะว่าเจอเหตุการณ์ในวันๆ หรือที่เราทราบกันดีคือเครื่องบินชนตึก World Trade นะคะ ในช่วงสมัยทำงานในบริษัทเดลค่ะ ในประเทศญี่ปุ่นเนอะ เอ่อ ผู้เขียนนะคะ ก็เป็น top sales ได้ในเวลาไม่นาน นอกจากนี้ค่ะ ผู้เขียนยังก่อตั้งสตาร์ทอัพตั้งแต่อายุเพียงแค่ ยี่สิบ กว่าๆด้วย ผู้เขียนค่ะยังมีทำเขียนบล็อกที่มีผู้ติดตามมากกว่า เก้า ล้านคน หนังสือเล่มนี้นะคะ จึงเหมือนเขียนเล่าความคิดของผู้เขียนในวัย สามสิบ ปี ที่อาจนำมาใช้เป็นบทเรียนของผู้อ่านได้ คอนเซปต์ที่ผู้เขียนให้ไว้ในเรื่องนี้ค่ะ ก็คือเรื่องของการทำซ้ำ ซึ่งหมายถึงศักยภาพที่อยู่ในตัวเราอะค่ะ ที่เมื่อเกิดความสูญเสียนั้นแล้วก็ยังสามารถสร้างกลับมาใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ค่ะก็จะสะท้อนชีวิตของผู้เขียนที่มีขึ้นมีลงตลอดชีวิต โดยเฉพาะในช่วงที่ตกต่ำเนี่ย แต่ก็ยังสามารถกลับมายืนในจุดที่สำเร็จได้เพราะการทำซ้ำนะคะ เมื่ออ่านเล่มนี้จบแล้วอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเหมือนการอ่านไดอารี่ของผู้เขียนวัยเริ่มทำงาน ความคิดวัยรุ่นยังมีความคุกรุ่นอยู่มาก แต่ก็เป็นการค่อยๆเติบโตเป็นผู้ใหญ่เรื่อยๆอะค่ะ เนื้อหามีความวนไปวนมาเกี่ยวกับประสบการณ์ตรงของผู้เขียน ไม่ได้มีตัวอย่างหรือเรื่องอะไรที่น่าจดจำ แต่ก็มีการเปรียบเปยบางอย่างที่รู้สึกดีแล้วก็ให้ข้อคิดได้ค่ะ เนื้อหาก็จะมีความซ้ำประมาณนึงนะคะ แต่ก็ยังมีข้อคิดดีๆแทรกไว้ให้อยู่นะคะ ไม่ต้องอายุ สามสิบ ก็อ่านเล่มนี้ได้ค่ะ เนื้อหาเนี่ยจะมีความบางเบานิดนึง ถ้าคนที่มีประสบการณ์เยอะหน่อยค่ะ อาจจะรู้สึกว่าเล่มนี้ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ๆเท่าไหร่นะคะ โอเค ก็ขอยก ห้า ข้อนะคะ ที่ชอบที่สุดในหนังสือมาเล่าให้ฟังกัน ข้อแรกค่ะ ก็คือชีวิตเราเนี่ยเหมือนการที่เราต้องวิ่งขึ้นบันไดเลื่อนที่กำลังเลื่อนลงไปเรื่อยๆ ถ้าวันหนึ่งเราหยุดวิ่งอะค่ะ เราก็จะค่อยๆตกต่ำลง บันไดเลื่อนก็จะพาเรากลับมายังจุดเดิม แต่ถ้าเราวิ่งขึ้นไปถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบันไดเลื่อนเนี่ย เราเองเนี่ยก็จะเริ่มมองเห็นคนที่อยู่ข้างบน หลายคนตรงนี้ค่ะ เริ่มชะล่าใจเนอะว่า ณ จุดเนี้ยเราคิดว่าเรามาถึงด้านบนแล้ว แต่จริงๆอ่ะเราเพิ่งถึงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอง แล้วถ้าเราลดความเร็วลงเนี่ย เราก็อาจจะค่อยๆตกลงไปข้างล่าง สิ่งสำคัญจึงเป็นการวิ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องและไม่ชะล่าใจค่ะ จนไปถึงจุดด้านบนตามที่เราต้องการให้ได้ แต่เมื่อถึงชั้นบนแล้วอะค่ะ เราก็อาจจะพักสักหน่อย ก่อนจะพาไปหาบันไดเลื่อนถัดไปที่เราอยากขึ้นอีก ชีวิตจริงก็เป็นแบบนี้ค่ะ มีการวิ่งขึ้น มีการพัก มีสลับพักผ่อน ถ้าขึ้นบันไดผิดก็แค่เปลี่ยนบันไดเลื่อนใหม่ แล้วถ้าอยากขึ้นไปจริงๆอะค่ะ ก็ต้องใส่ความพยายามให้เต็มที่เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายของเรา ข้อสองนะคะ ก็คือการทำงานตรงหน้าให้เต็มที่แล้วเฝ้ารอเวลา หลายๆครั้งค่ะที่เราเลือกไม่ได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่จะพาเราไปยังจุดใด สิ่งที่เราเลือกได้ค่ะ คือการที่เราทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างสุดความสามารถ อย่างสุดความพยายาม แล้วก็เฝ้ารอเวลาให้โอกาสใหม่ๆเปิดประตูเข้ามาหาเรานะคะ จริงๆมีความเชื่อว่าถ้าเราเนี่ยพยายามบางอย่างเต็มที่ คนที่อยู่รอบข้างเราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ เขาก็จะเห็นความพยายามความสามารถของเรา แล้วเมื่อนั้นเราก็จะได้รับโอกาสที่ดีๆค่ะ ข้อต่อมาคือข้อสาม ต่อให้ห่างกันร้อยเท่า ถ้าพยายามสิบเท่าก็แซงแล้ว อันนี้ค่ะเป็นบทเรียนที่ตกผลึกของผู้เขียนตอนทำงานเป็นเซลล์ใหม่ๆ ประสบการณ์ของผู้เขียนนะคะน้อยมากเมื่อเทียบกับเซลล์คนก่อนๆ คนอื่นๆที่เขาทำงานกันมาอยู่แล้ว ความห่างกันมากถึงร้อยเท่าจากประสบการณ์ที่ต่างกันหลักสิบปีเนี่ยค่ะ เราจึงต้องพยายามมากกว่าเดิมหลายเท่านะคะ และจงเชื่อว่าถ้าเราพยายามมากกว่าเดิมสักสิบเท่าเนี่ย เราก็สามารถแซงคนเหล่านั้นได้เหมือนกัน เหมือนที่ผู้เขียนเนี่ยค่ะ ซึ่งสามารถเป็น top sales ได้ในเวลาแค่ครึ่งปีเองนะคะ ข้อสี่ค่ะ เมื่อไม่เป็นอย่างที่คิดก็ให้มองหาสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นแทน ปัญหาเนี่ยค่ะ มักจะถาโถมใส่เราเรื่อยๆ ทั้งลูกเล็กบ้าง ลูกใหญ่บ้าง แต่ถ้าเรามองปัญหาเป็นเรื่องความตื่นเต้น แม้จะเล็กน้อยในช่วงที่รู้สึกแย่นะคะ เราก็จะมีกำลังใจในการทำสิ่งตรงหน้าต่อไป คนที่มองหาความตื่นเต้นอยู่เรื่อยๆค่ะ ทำสิ่งตรงหน้าด้วยความสนุก รู้ตัวอีกทีก็มาถึงจุดที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วอะค่ะ และกลายเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่มีความสุขไปแล้ว ข้อห้าค่ะ ข้อสุดท้ายเนอะ อย่าทำตัวเด่นจะเป็นภัย แต่ถ้าเด่นเกินใคร เราอาจจะถูกดึงตัวไปยังอีกขั้นหนึ่งของชีวิตก็ได้ ตรงนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่แปลกที่คนญี่ปุ่นหรือคนไทยเองเนี่ยนะคะ จะทำตัวเด่นแตกต่างจากคนอื่น เพราะว่าอาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นเหมือนหมุดที่โผล่ออกมา แล้วอาจจะโดนทุบโดนทำร้าย แต่จริงๆถ้าหมุดนั้นนะคะ ที่โดนทุบโดนทำร้ายเนี่ย แม้จะมีหักงอบ้าง เยินบ้าง แต่ถ้าไม่จมลงไป แล้วมันผุดขึ้นมาใหม่ค่ะ สุดท้ายหมุดเล่มนั้นนะคะ ก็จะถูกถอนออกแล้วถูกพาไปไว้ในที่ที่จุดอื่น ที่ที่มันโอเคที่เหมาะสมมากขึ้นนะคะ ก็คือถ้าเราเนี่ยทำตัวเป็นหมุดนั้น มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะทนทานต่อแรงต้านปัญหาต่างๆในสังคมใน ในสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยค่ะ เมื่อถึงจุดหนึ่ง โอกาสใหม่ๆก็จะเปิดออกมาให้เราเสมอ และเมื่อนั้นการทำตัวเด่นและแตกต่างของเราอาจพาไปสู่อีกขั้นหนึ่งของชีวิตก็เป็นได้ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่เล่าไปนะคะ ความสำเร็จของคนเราเนี่ยมันไม่ได้มากันง่ายๆ มันต้องมีการใช้ความพยายาม ความอดทน การฝึกฝน การทำซ้ำ เพื่อให้ประสบความสำเร็จ เพราะความสำเร็จไม่ได้เสร็จในวันเดียวค่ะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะคะ จะได้เป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นกันด้วย แล้วก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆดีๆในอนาคต และขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ฟังมาถึงตรงนี้ สวัสดีค่ะ